เตรียมเอาผิด มือโพสต์ คลิปลัทธิโยคะกามกล่าวหาเกิดที่พะงันกระทบภาพลักษณ์ท่องเที่ยว จากกรณีมีผู้ใช้ X ชื่อว่า Just Mike ได้เผยแพร่คลิปวิดีโออ้างว่าเป็นการสอนโยคะที่เปิดสอนโดยชาวต่างชาติ ของสถานที่แห่งหนึ่งบนเกาะพะงันจังหวัดสุราษฎร์ธานี พร้อมกับเขียนคำอธิบายภาพว่า So this is what happened at those foreign run yoga center in Koh Phangan จนมียอดผู้ที่เข้ามาดูกว่า เก้าจุดห้า ล้านครั้งและมีผู้รีโพสต์ หนึ่งพันหกร้อยสิบสาม ครั้ง เมื่อวันที่ สิบสาม พฤษภาคม พลตำรวจโทศักดิ์ศิราเผือกอ่ำผู้บัญชาการตำรวจท่องเที่ยวสั่งการให้พลตำรวจตรีกฤษวาริศรองผู้บัญชาการตำรวจท่องเที่ยว พันตำรวจโทวินิตบุญชิตสารวัตรสอบสวนทบกิโลกรัม ศูนย์จุดสอง บกททสามสายตรวจตำรวจท่องเที่ยวเกาะพะงัน บูรณาการร่วมตรวจคนเข้าเมืองเกาะพะงัน กรมการปกครองเกาะพะงัน และสภ.เกาะพะงัน ร่วมตรวจสอบที่สถาบันทันตรามูฟเมนต์ในตำบลเกาะพะงัน อำเภอเกาะพะงัน จ.สุราษฎร์ธานีสถานที่สอนโยคะที่ถูกเจ้าหน้าที่จับไปเมื่อวันที่ วันที่ ยี่สิบสาม มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ได้เข้าตรวจสอบสถานที่ที่ปรากฏในข่าว และอากามาโยคะ ตำบลเกาะพะงัน อำเภอเกาะพะงัน จังหวัดสุราษฎร์ธานีทั้งสองที่ได้ปิดไปแล้ว จากการตรวจสอบพบว่าสถานที่ตามภาพข่าวนั้นไม่ใช่พื้นที่ของอำเภอเกาะพะงันตามที่สื่อได้ตีพิมพ์ออกไปจึงได้กำชับผู้ประกอบการห้ามกระทำการเปิดหรือสอนตามที่ข่าวปรากฏอย่างเด็ดขาด ผู้นำท้องถิ่นและผู้ประกอบการในพื้นที่เกาะพะงันที่ได้รับความเสียหายหรือผลกระทบจากภาพข่าวที่สื่อตีพิมพ์ออกไปสร้างความเสียหายต่อภาพลักษณ์การท่องเที่ยวในอำเภอเกาะพะงันเข้าแจ้งความสภ.เกาะพะงัน เพื่อดำเนินคดีกับบุคคลที่นำเข้าข้อมูลอันเป็นเท็จผ่านระบบคอมพิวเตอร์เพื่อที่จะดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป